แม่ค้าขนมพองขนมลาในพื้นที่จังหวัดกระบี่ ยิ้มแก้มปริหลังยอดสั่งจองเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง รับประเพณีบุญเดือนสิบ ชาวบ้านชุมชนบ้านหน้าชิง หมู่ที่ 1 ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นชุมชนที่มีแม่ค้าทำขนมเดือนสิบขายกว่า 10 ราย เร่งทำขนมเดือนสิบ ทั้งขนมพองและขนมลา เตรียมส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่สั่งจองไว้เป็นจำนวนมาก จากปีที่ผ่านมาทำขนมลาวันละ 500 ชิ้น ปีนี้เพิ่มเป็น 700 ชิ้น เพื่อนำไปจำหน่ายต่อในช่วงก่อนประเพณีบุญเดือนสิบ ซึ่งปีนี้คาดว่าน่าจะมียอดขายดีกว่าปีที่แล้ว แม้ว่าราคาวัตถุดิบอย่างแก๊สหุงต้ม น้ำมันพืช แป้งทำขนม จะปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่แม่ค้าก็ยังขายราคาเดิม ขนมลาขายชุดละ 60 บาท มี 10 ชิ้น การทำขนมลา แม่ค้าแต่ละคนจะผสมแป้งเป็นกะละมัง จากนั้นตั้งกระทะเติมน้ำมันจนร้อนได้ที่ ตักแป้งที่ผสมแล้วเสร็จ ลงในตะบวย ร่อนแป้งที่ผสมลงกระทะ ทำทีละแผ่น และเมื่อแป้งสีสวยสุกได้ที่ ก็จะนำออกจากกระทะมาพับเป็นสามเหลี่ยม ในขณะที่แป้งยังร้อนอยู่ ก็จะได้ขนมลาแผ่นสวยๆ เป็นที่ต้องการของลูกค้า นางโสภา แต้บำรุง แม่ค้าทำขนมลาบอกว่า ปีนี้ยอดขายดีกว่าทุกปี มีออเดอร์สั่งจองเข้ามาเป็นจำนวนมาก แต่ยอมรับว่าต้นทุนจะเพิ่มสูงขึ้นด้วย ทั้งจากแก๊สหุงต้ม และวัตถุดิบที่ใช้ในการทำขนมลา และคาดว่าในช่วงใกล้ๆ ทำบุญเดือนสิบ ยอดขายก็จะเพิ่มขึ้นกว่าช่วงนี้ สำหรับการทำขนมลาที่ทำกันอยู่ตอนนี้ ในแต่ละวันจะใช้แป้งประมาณ 10 กิโลกรัม ก็จะได้ขนมลาประมาณ 700 แผ่น